สำหรับท่านใดนะคะที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะเป็นเกินสองเดือนแล้วดูแลมาหลายวิธีก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะเราจะรู้ได้อย่างไรลองเช็คตามอาการดูนะคะหนึ่งนะคะเราจะมีอาการนะคะปวดบริเวณหลังหรือขอบกางเกงในบนนะคะเป็นเป็นหายหายนะคะกินยาก็แล้วกายภาพก็แล้วรวมถึงคุณหมอจะสั่งผ่าตัดนะคะสองนะคะจะมีอาการร้าวนะคะตามสะโพกนะคะร้าวลงขานะคะสามนะคะจะมีอาการชาที่ปลายเท้านะคะสี่กล้ามเนื้อขาจะอ่อนแรงนะคะห้าจะกั้นปัสสาวะไม่อยู่และขับถ่ายลำบากนะคะท่านใดที่มีอาการเหล่านี้อยู่นะคะใบไผ่แนะนำเลยนะคะให้ทานสารสกัดสองตัวนี้คู่กันนะ บอกเลยว่าจะเห็นผลนะคะดีขึ้นตามลำดับเลยนะคะใบไผ่ขอนะให้ทานต่อเนื่อง สามถึงสี่ เดือนนะคะกระปุกสีม่วงตัวนี้นะคะจะช่วยในการฟื้นฟูหมอนรองกระดูกของเรานะคะให้กลับแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นะคะส่วนกระปุกสีเหลืองตัวนี้นะคะจะช่วยในการฟื้นฟูเส้นเอ็นเส้นประสาทนะคะทานคู่กันนะคะจะเห็นผลชัดเจนเลยค่ะใครที่มีอาการเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะรักษามาหลายวิธีแล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะลองเปิดใจนะคะรักษากับใบไผ่สักครั้งนะคะแล้วคุณจะเห็นผลนะคะตามรีวิวที่ทุกคนเห็นมาเลยนะคะใครสนใจก็ติดต่อมาใน inbox ได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางคอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ